อย่างที่บอกคือเรามาแก้พฤติกรรมอะครับ ถ้าสมมุติว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้อะเขาจะไม่มองเรา
อืม
คือตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือทำยังไงให้เขาคิดก่อนว่าเขาว่าไม่มีสิทธิ์เห่าผมปล่อยปล่อยเขาเห่าไปก่อนผมอยากดูธรรมชาติของเขาธรรมดาเวลาเขาเห่าเนี่ยส่วนมากเจ้าของจะเรียกชื่อถูกไหมแล้วก็ห้ามปะ
อืม ใช่
หรือไม่คนที่โดนเห่าจะถอยหนีถูก
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมไม่ถอยหนีคราวนี้เรา distract เขานะเขา distract คือเราจะไม่ปล่อยให้เขาอาละวาดอย่างนี้ สมมติเขาเห่าผมอีกนะ สมมติว่าเขาอยู่ตรงเขาอยู่ซ้ายเราจะดึงเขาไปขวา แต่เขาอยู่ขวาเราจะดึงเขาไปซ้าย คือง่ายๆคือ opposite เงี้ย สมมติเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราลองลองนะครับ เจ้าของเราดึงไปข้างหลัง ดึงเขาไปข้างหลังใช่ แล้วก็หย่อน ถูก ถ้าเขาเห่าผมอีก เขาอยู่ซ้ายดึงไปขวา ดึงขวาใช่ เราอย่าเราอย่าอย่าปล่อยให้เขาเห่า หรือปล่อยให้เขาทำอะไรเต็มร้อยนะครับ ดึงไปซ้าย สมมติดึงไปซ้ายก็ดึงไปขวาถูก แล้วก็หย่อน สังเกตนะ เวลาคุณดึงกันเนี่ยปุ๊บ มันจะไม่เห่าต่อเนื่อง แสดงว่าไอเนี้ยมันก็ไม่ มันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าสิ่งที่มันทำมาถูกต้อง
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เป็นมาแต่เด็กไหม
เป็นหนูอาแอบเลี้ยงในคอนโดอะค่ะน้องเคยเหมือนเก็บกดแล้วพอย้ายออกมาอยู่เป็นบ้านก็เลย
ไม่ เต็มที่เหรอ
ใช่
ครับ เอาลง เอาแสดงว่าจริงๆแล้วเวลาเวลาถ้าเป็นเราเนี่ยเราคว้าเราจับเนี่ยมันจะไม่อะไรถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นน้องอะกัดเลย
คือถ้าเห่าถ้าเราทำเนี่ยโดนเลยเหรอ
โดน
อันนี้เราเราเลี้ยงไงครับเลี้ยงนอนด้วยกันหรือว่ายังไง
นอนด้วยกันค่ะ
อย่าให้สเปรย์ดึงดึงดึงโอเคเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาใส่โอเปียแล้วผมเชื่อว่าเขาอะสมมุติว่าเขาพยายามสเปรย์เนี่ยเราพยายามบอกเขาว่าต่อไปเนี้ยเราจะไม่ตามเขาเพราะการสเปรย์ของหมาข้างนอกครับมันจะเป็นการบ่งบอกว่าตัวมันนำเราได้แล้วสังเกตนะครับดูทรงหูนะตอนที่ลงมาหูจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เห็นหูรู้ไหมหนึ่งเวลาเหตุการณ์อยู่ตรงเนี้ยผมไม่กลัวสองเจ้าของทำอะไรที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นพอผมบอกเจ้าของ distract มันด้วยการขยับไปขยับมาถูกไหมเจ้าของไม่เคยทำอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปและอย่างหนึ่งคือเนี่ยสังเกตหูปะแล้วเวลาผมมองเนี่ยเห็นปะมันหลบตาแล้วพฤติกรรมมันเริ่มเปลี่ยนตอนมันลงมาโหหูตั้งอย่างนี้เลยแล้วก็ตาแบบแต่ไม่เป็นไรอันเนี้ยเห็นปะพอพอมันจะสเปรย์แล้วสเปรย์ดึงใช่ช่วงนี้นะครับช่วงที่จะปรับเพื่อให้เขากลับมานิสัยดีนะครับเราอาจจะต้องขัดใจเขาบ่อยหน่อยมันใส่มันใส่
โอ้ย
harness คราวนี้ harness เวลาเราดึงอะครับมันจะกลายเป็นน้องหมาไม่ทันคิด
อืม
เพราะมันจะเหมือนแค่ว้าไปว้ามานี่ไหมโดนลากไปขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีหูลู่ไม่หังการละแล้วก็ถ้ามุดเขาจะเห่าผมจริงๆอ่ะเขาควรจะเห่าอย่างต่อเนื่องคือเขาต้องล็อกเป้าแล้วมองผมแล้วก็เห่าว้านึกออกไหมไอเนี้ยเฉยๆแล้วดูธรรมดาเวลามันเห่าคนแปลกหน้านี่มันเห่าเห่าเห่าเป็นเห่าเอาเป็นเอาตายไหม
เอาเอาเป็นเอาตายเลย
คือจะจ้องจะล็อกจะจะจะไม่อย่างนี้ถูกไหมจะไม่ละสายตาถูกไหม
ใช่ใช่ มาบ้านไม่ได้เลยต้องอุ้มขึ้นห้อง
ก็คือต้องไปเก็บ
เอาไปเก็บใช่
อ่ะสมมติเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยมันจะทำไงมันจะวิ่งเข้าไปกัดเขาเลยเหรอ
ใช่เห่า
เราจะนั่งกันอย่างเงี้ยจะไม่รู้เรื่องเลยมันจะเป็นเห่าเสียงดังๆเรื่อยๆเรื่อยๆแค่อย่างเงี้ยเหรอแค่ลุกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่หรือแม่ลุกขึ้นยืนอะไรก็คือเห่าเลยใช่ใช่ใช่
ดึงซ้ายดึงซ้ายดึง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 แต่อย่างที่บอกครับตอนนี้อุปกรณ์อ่ะ มันเป็นแค่ harness เราผมอาจจะมีอุปกรณ์ให้คือใส่ไขคล้องคอนะครับเดี๋ยวเราจะไปที step นะหูมันลู่แล้วจริงๆถ้าหูลู่อย่างนี้นะ มันง่ายกว่าไม่ลู่แต่ว่ามี gap ให้ปรับเห็นปะเห็นหูปะแสดงว่าตอนนี้มันทำตัวไม่ถูกเพราะว่าถ้ามันร้ายกาจจริงๆครับต่อให้เจ้าของดึงไปดึงมาเนี่ยในระยะเวลาสิบนาทีเนี้ยมันต้องควรไม่ไม่ไม่ควรเปลี่ยนพฤติกรรมมันควรจะล็อกเป้าและเห่าผมเรื่อยๆนึกออกปะเวลาที่ตาใสครับเขารู้สึกว่าแสดงว่าแบบเฮ้ยตกลง
อืม อืม อืม
power ฉันไม่ถึงใช่ไหมการดึงอย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นการแกล้งเขาแต่เป็นการบอกเขาว่าไอ้แบบเนี้ยไม่ได้พอน้องหมาครับเขาเริ่มสับสนว่าทำไมสิ่งที่เขาเคยทำได้ครับมันไม่ได้ เขาจะเริ่มคิดว่าอ้าวแล้วจะต้องทำตัวยังไงมันถึงโอเค energy มันจะหมดแล้วนะนี่ยังไม่ทันเดินหรือจะ walk เลยนะมันจะหลับแล้วว่าตรงนี้จริงๆไม่ร้ายนะถ้าเราเจอกันแต่ก่อนหน้านี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ขวบอ่ะผมว่าหายไวมากเพราะตอนนี้ก็ยังถือว่าผมรู้ว่าหายได้นะเนี่ยยังไม่ทำเลยเลยนั่งคุยแล้วก็เจ้าของดึงไปดึงมาเองเนี่ย
ต้องก็เกลียดคนชี้หน้า <laughs>
ไม่กล้าเห็นปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กล้าเพราะไม่กล้ากับผมนะแต่เมื่อกี้อย่างที่บอกคือเจ้าของเริ่มใส่อะไรบางอย่างลงไปแล้วไม่ยอมให้เขาปล่อยพร่ำเพรื่อคือเราจะไม่ดุเราจะไม่เราจะไม่ aggressive กับเขาเปอร์เนี่ยผมชี้หน้าเห็นปะเจ้าของบอกมีปัญหาใช่ไหมเนี่ยชี้หน้าได้คราวนี้ชอปเปอร์อะ
น้องชี้นิ้ว <laughs> เป็นแผลมาเลย
เหรอเราเราก็ชี้เราก็โดนเหรออย่างเงี้ยเหรออย่างงี้ไม่ได้เลยเหรอโกรธเหรอ
โกรธกัดเลย
เนี่ย คือเพราะว่ามันหมดเร็วมากเลยอ่ะคือไอเนี้ยแสดงว่าจริงๆมันไม่ได้เจ๋งด้วยตัวของมันเองคือมันไม่ได้ร้ายด้วยตัวของเองนะไม่ได้ร้ายแต่เกิดอ่ะแต่อันเนี้ยมันร้ายเพราะว่ามันรู้สึกไปเองว่ามันต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเฝ้าเจ้าของอ่ะไอ้แค่เนี้ยเราแค่นั่งคุยแค่เนี้ยแล้วก็ให้ทำเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะหยุดเขาโดดไปหาน้องเนี่ย ให้เขาช่วยอันเนี้ยมันรู้แล้วว่าคนพี่ครับกำลังจะทำอะไรบางอย่างกับเขาเพราะว่าจุดอ่อนของน้องหมาจริงๆแล้วด้วยธรรมชาติทุกตัวคือคอแต่ว่าเวลาใส่ครับนอกจากหายแรงแรงที่เพิ่มขึ้นหางไม่อยู่ที่ก้นหูยังลู่อีกต่างหากเราจะลองเหมือนเดิมผมจะลองกระตุ้นก่อนกระทืบมันตกใจนะถ้ามันเห่าให้
อืม
distract มันไม่เห่าไม่ต้องทำอะไร มันไม่มีอารมณ์จะเห่าหรอกเพราะตอนนี้มันรู้สึกว่าเจ้าของกำลังก็โทรมันอยู่ เห็นปะ หันมองแต่ไม่กล้าเนี่ยก็ดูดิแค่เปลี่ยนสายเนี่ยผมก็
แต่ก็แรง
กวนแม่งตลอดเนี่ย ธรรมดาอย่างนี้เห่าไหม
เอา
มีมี
อืม
แต่มีลูกแบบลูกแบบ ไม่เต็มร้อยไม่กล้านะครับ แล้วดูหูอ่ะสัญญาณหูไม่หลอกกันหูหางตาสุนัขไม่หลอกกันการล็อกเป้าไม่มีตาก็จะหลับ energy ก็จะหมด เห็นปะมองไม่มีเสียงแต่หูไปนะแต่สักพัก relax นั่นหย่อนหย่อนหมุนหมุนเกลียวออกอันนี้มันร้ายเองนะแต่ดีที่มันไม่ร้องเสียงดังนะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับน้องหมาเนี่ยแหละที่ผมบอกคือ step สามคือเขารู้สึกว่าห่างชั้นกับเขาเยอะเขาจะมีอาการป้องกันตัวด้วยการเอาขาครับเกี่ยวขาเกี่ยวเชือกเราพยายามเลือกจังหวะให้เขาคือเราจะให้น้องหมาครับอยู่ซ้ายมือเท่านั้นตรงนี้ไม่ยอมเราก็ต้องให้ยอมเพราะว่าตัวเขาครับพยายามต้านดูหางนะครับไม่เกินหลังเห็นปะ เห็นหางปะไม่ได้มุดเข้าก้นนะถ้ามุดเข้าก้นกลัวหางไม่เกินหลังแสดงว่า power เขาโดนตัดไปแล้วเราต้องการให้สอนให้ชอปเปอร์ดึงโฟกัสครับนี่เราทำคือมีแต่เนื้อเนื้อประคองให้ชอปเปอร์นะอยู่ซ้ายไว้แล้วเราก็ให้ชอปเปอร์ครับอยู่ซ้ายมืออย่างเดียวแล้วท่าเดิมก็คือชอปเปอร์ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หลังอยู่ขวาเราอยากให้ชอปเปอร์ยืนคู่กันเท่านั้นชอปเปอร์เขาเข้าใจและชินว่าต่อไปเนี้ยถ้าแม่เลือกอะไรชอปเปอร์ต้องรับความผิดหวังให้ได้เวลาที่น้องหมาเขาโฟกัสอยู่กับเราอย่างเดียวครับโอกาสที่จะเห่าคนอื่นอ่ะมันจะหายไปตอนนี้ยังยืนยันนะว่าหางไม่เข้าก้นคือไม่ได้กลัวนะแต่มันรู้สึกว่าแม่ทำอะไรกับชีวิตฉันวะเกิดมาปีกว่าแม่ไม่เคยบังคับฉันเลยเบาๆชอปเปอร์เพราะว่าชอปเปอร์ท่าทางจะสดิ้งในแล้วก็หนึ่ง สองกลับแล้วหยุดนะครับขออนุญาตนะครับให้คุณแนทอยู่ตรงนี้ไปเลยหนึ่ง สองกำลังหันกลับมาอยู่ซ้าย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 แล้วหย่อนดึงซ้ายค่ะ ซ้ายเท่านั้น ซ้ายซ้ายซ้ายคำว่าซ้ายแล้วหย่อนก็คือดึงอาจจะดึงต่ำๆครับซ้ายแล้วหย่อนกัดเลียทับพิงคือการข่มนะมันข่มกลับนะอ่ะสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะสังเกตดีๆนะถ้าสมมติเขากลัวจนไม่กล้าขยับ เขาจะต้องไม่พุ่งจากตรงนั้นมาตรงนี้แต่ตัวเขาพยายามต้านครับด้วยวิธีการอะไรก็ตามเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนั่งหรือหมอบคือลด defense ตอนนี้จะเห็นว่าเขามานั่งหรือหมอบถูกไหมซอครับมันจะเป็น A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้เขานั่งหรือหมอบคือเขายอมรับ เห็นปะ eye contact ถ้าสมมติเมื่อกี้เราทำแล้วน้องหมาเขาเกลียดเราเขาไม่ชอบเราเขาจะไม่มีทางมองครับแต่ถ้าเขามองแสดงว่าเขาเริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ย ฉันปฏิเสธแม่ได้ขนาดไหน ฉันกระโดดใส่แม่ว่าไงฉันไม่อยู่ตรงนี้ได้ไหมน้องเนวลองสังเกตนะครับมุมที่น้องเนวเห็นเห็นตามันปะ ไม่มีความไร้กาจเลยแสดงว่ามันกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วตกลงต่อไปเนี้ยฉันจะต้องใช้ชีวิตกับแม่ยังไงตอนนี้เขาอยู่ในจุดที่ไม่ถูกต้องนะแต่ผมจะลองก่อนดูว่าตอนนี้เขายังเก่งเหมือนเดิมไหมดูว่า reaction ของชอปเปอร์เป็นยังไงเดินเฉียดเลย ดูว่าขู่ไหมแต่ตอนนี้จุดมันไม่โอเคนะเพราะจุดไม่ได้อยู่ในที่ถูกที่ถูกต้อง ตาไม่เปลี่ยนเห็นปะ หูมา แต่ไม่เห่ากลับไปมองแม่เราเริ่มแผนสองนะถ้าเขาไม่เห่าผมไม่ต้องจับตัวนะครับส่งเสียงมาอย่างเดียว เก่งมากชอปเปอร์ feel นี้เลยนะ Walt Disney เลยนะเสียงสูงจะได้รู้สึกว่าอ๋อมันมาถูกทางว่าถ้าสมมติคนมีคนแหย่อย่างนี้ทำอย่างนี้ถ้าทำแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเลยแม่กลับชอบเล่นเล่นใหญ่เข้าไว้น้องหมาจะได้เข้าใจเร็วๆชมเสียงใหญ่ๆเข้าไว้ครับชมให้มันแปลกเข้าไว้มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติ เราจะกระทืบเท้านะ
เก่งมาก
ใช่ใช่น้องดีใจใช่ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้เหรอแบบนี้ชอบแล้วเหรอเว้นเว้นนิดนึงให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่นะมันไม่เห่าจริงๆนะตอนนี้สังเกตนะครับพอชมเก่งมากปุ๊บสิ่งที่มันจะทำข่มแม่ละยืนเกาะแม่จ๋า ดึงซ้ายลองดูดึงซ้ายอยู่ซ้ายมือ ให้อยู่ซ้ายให้อยู่เลนยืนคู่เนี้ยใช่ตัด power มันทิ้งอ่ะแล้วก็หย่อนดึงซ้ายแล้วก็หย่อนโอเคหย่อนโอเคพอสวยคราวนี้คือเรื่องของจังหวะแล้วครับ แต่ผมชอบนะเวลาที่เราปฏิเสธเขาอะเขามีการมองและหางไม่เกินหลังแสดงว่าตัวนี้สภาวะเราสามารถปรับกันเองได้แน่ๆแต่คราวนี้ความใจแข็ง กับวินัยที่ให้ตั้งหลักอยู่ซ้ายเลยครับเพราะหลักสากลเนี่ยเวลาเราฝึกสุนัขเนี่ยเวลาเราเดินเดินผ่านใครก็ตามที่เขาเริ่มฝึกหมาเป็นหรือคุมหมาเป็นนะครับสัญญาณก็คือหมาต้องอยู่ซ้ายมือนั่นคือเวลาที่เราเห็นน้องหมาเดินตามเจ้าของซ้ายมือไม่ล้ำหน้าประเมินได้เลยครับว่าหมาตัวนี้น่าเล่นให้เล่นด้วยเพราะฉะนั้นคือเราต้องทำแบบนี้เพื่อเป็นหลักสากลนะครับว่าพอซ้ายปุ๊บเกิดอะไรขึ้นอ่ะถูกซ้ายดึงแล้วก็ดึงพอขยับอ่ะถูกสวยแบบนี้ขอแบบนี้ eye contact สวยมากขยับปุ๊บดึงซ้ายหย่อนถูกครับขอแบบนี้ถ้าจังหวะมันมีหางมีตัว eye contact สวยเดินวนเนี่ยขอรอบนึง ไอตัวนี้อาจจะเหมือนไอตัวที่ผมเพิ่งไปชิสุก็ได้นะ แทบไม่ต้องเดิน leader walk เลยเพราะน้องหมามันแค่แบบงี่เง่าเจ้าของนิด หน่อยเลย โอเคพอโยนเห็นนะ eye contact ตอนนี้หมาไม่ได้น้องหมาไม่ได้ร้ายกาจครับไม่ได้เป็นหมาแบบโอ้โหแม่งดุเกินเหตุไม่ใช่ละแสดงว่าน้องหมามันเข้าใจผิดมันตั้งแต่เกิดว่า เห่าแม่ชม อ่าเห่าแม่เคยให้รางวัล มันก็อาจจะเริ่มสับสนครับว่าบางทีอ่ะมันอาจเห่าส่งไปก่อนมึงอย่าเข้ามาเห่ามาปุ๊บแม่ด่ากูตลอดเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะเห็นปุ๊บระยะแบบเฮ้ยไปเห่าเห่าเห่าเราก็จะโอ้โหหมาเราไม่ friendly เลยไม่ใช่นะ แสดงว่ามันทำได้แล้วคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือเวลาเพื่อนมาบ้านนะครับ ถ้ามันมีจังหวะอย่างเงี้ยนอกจากจะแค่ชมแล้วครับชมก่อนนะและให้ขนมด้วยถ้าไม่เห่าเพื่อนเก่งมากมันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยพอมีคนมาบ้านเฮ้ยมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นฉันอยากให้พวกแกมาบ่อยๆจังเลย มันจะได้เริ่มเห่าน้อยลงแต่ถ้ามุดเห่าปุ๊บฉันจากที่แบบอิสระ ขึ้นห้องแล้ว โดดออกขึ้นไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมึงอย่ามาเลยมาปุ๊บกูซวยขึ้นข้างบนอีกแล้วอาจจะเป็นไปได้เพราะจังหวะมันผิดพลาดมันกลายเป็นแบบโหพอเคยมาบ้านปุ๊บไม่ได้อิสระเลยขึ้นห้องอีกแล้วขึ้นห้องอีกแล้วคราวนี้ครับสิ่งที่ต้องทำคือพอเราจังหวะที่เขาเห็นแล้วเขาลืมเห่าเขามองเจ้าของอยู่ เก่งมากลูก ทัปเปอร์อ่ะขนมไปกิน อ่าเวลาขนมไปกินเนี่ยผมแนะนำว่าให้หาขนมนิ่มๆนะครับแล้วชิ้นหนึ่งนะให้กะกะตามกระบอกปากของชอปเปอร์มุดก็ชอปเปอร์แบบนี้อาจจะแค่นี้ นิ่มๆนะถามว่าทำไมต้องนิ่มๆเพราะเราต้องการให้ชอปเปอร์ครับมีการเบิ้ลได้กินปุ๊บเคี้ยวหนึ่งสองสามกลืนปุ๊บ แล้วพอมันกลืนเสร็จปุ๊บแล้วมันดูดูเพื่อนเราปุ๊บแล้วมันยังไม่เห่าอีก ชอปเปอร์เก่งมากลูก อ่าให้ห้าชิ้นสิบชิ้นแล้วก็พอแล้วก็ระหว่างคุยกับเพื่อนแล้วมันไม่เกิดอาการงี่เง่าเลยสักห้านาทีสิบนาทีชอปเปอร์เก่งมากลูกให้อีกชิ้นหนึ่ง อ่าค่อยๆให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยคนมาเนี่ยถ้าชอปเปอร์ไม่เห่านะมันจะเอาสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็คือชอปเปอร์อาจจะได้ของกินนะ นะครับเมาส์อยู่ตั้งนาน ธรรมดาคนเดินเฉียดงี้มันจะเห่าไหม
เห่า
จะงี่เง่าเลยใช่ไหม
ใช่ ห้ามใครเข้าใกล้หนูเลย
หวง
เวลาอยู่ในห้องนอนนะคะพี่อยู่ในห้องนอนแล้วเวลาหนูไปหน้าประตูมัน
ห่วง
โกรธเลยวะ
จะเห่า ใช่
โอ้ย
ช่วงเนี้ยถ้าถ้าจะต้องเข้าห้องนอนพี่อ่ะให้เราเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยตามมา กัดเลียทับพิงคือการข่มตอนนี้จะเห็นจิ๊กซอว์นะครับว่านั่งหรือหมอบคือลด defense คือลดการป้องกันถ้ามันกล้านั่งหรือหมอบตอนที่เอาดออย่างนี้แสดงว่ามันรู้สึกสบายใจมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกล้งมันนะโทษนะ ไม่มีอาการ อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันเราไม่ได้ซ้อมกันมาก่อนเราค่อยๆปฏิบัติพร้อมกันถูกไหมนั่นคือถ้ามันทำอย่างนี้ได้แสดงว่าตัวมันทำได้ และตอนนี้เราไม่มีขนมด้วยซ้ำนะครับแต่ที่ผมบอกให้ support เรื่องขนมเพราะว่าผมอยากให้มันรู้สึกดีแบบดีสองจังหวะแล้วก็เวลาให้ขนมเนี่ยแนะนำว่าอย่าอย่าอย่าถือแล้วช็อปเปอร์กินไหมเงียบๆอย่าทำ ซ่อนเลยครับกระเป๋าตรงไหนก็ได้ ให้มันรู้สึกมันเป็นโบนัส ไอ้เก่งโผล่มาพอโอเคไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องเนวเนี่ย <laughs> เป็นคนเดิน <laughs> นึกออกไหมเพราะกราฟน้องเนวยังไม่มีไงอ่าเพราะว่าตอนนี้คือมันยอมคุณแนทไปแล้วไงถ้ามุดคุณแนทเป็นคนเดินอ่ะเดี๋ยวกราฟมันจะร่วงอ่าหมายถึงความคิดที่เขาคิดจะร่วงแต่ตอนนี้น้องเนวยังไม่เคยเดินเพราะฉะนั้นคือน้องเนวสามารถบูได้เต็มที่คิดว่ากัดคิดว่าโดนกัดปะ ไม่รู้ ก็อย่าโดนกัดก็
เพราะบางทียืนอยู่เฉยๆเปอร์กระโดดกัดขาน้องเลย
แสดงว่าเนวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนฉันจะซวย
ใช่
ใช่
ตอนเด็กๆมันไม่กัดค่ะเพิ่งมาเริ่มกัดตอนขวบกว่า
มันเห่าเนวมามาก่อนไหมพอจำเหตุการณ์แรกได้ไหมที่มันเห่าเนวอาจเป็นเรื่องอะไร
คือกัดแล้วพี่สาวบ่อยมาก
คืออย่างแค่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อห้ามห้ามสบตานักเลงชิบหาย
ห้ามสบตา
<laughs> คือนั่งกันมาแล้วแต่ยังไงก็ต้องทำต่อต่อให้มันเคยกัดกันมาอะไรครับถ้าเราถ้าเราหลีกเลี่ยงอ่ะกลายเป็นว่าเราต้องหลีกเลี่ยงแม่งทั้งชีวิตอ่ะเพราะมันอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีสบายๆอ่ะอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานนะตอนนี้มันแค่อายุขวบกว่าเพราะฉะนั้นคือมันจะมีแกลบให้เราปรับอยู่แล้ว ผมแนะนำว่าให้เนวบู๊กับมันอ่าเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่า power เขาไม่เต็มหรอกเพราะว่าเขาโดนอุปกรณ์ไปละ เนาะมันเป็นโอกาสทองอ่ะเนาะ โอเคไหม เนวลองเนาะ โอเคอ่ะเปลี่ยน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 กับพี่สาวเลยค่ะสู้ๆนะแต่ไม่เป็นไรเราใส่กางเกงขายาวมาซ้ายดึงซ้ายเนวดึงซ้าย